พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในช่วงเดือน ตุลาคมพุทธศักราช 2566 ยังมีเส้นทางของ The World โอกาสบรรยากาศใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากนะครับรวมทั้ง The Sun ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างเข้ามามีความรุ่งเรืองสดใสสมหวังมั่นคงที่ดีสุดยอดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามยังมี Tower ตัวแปรจุดหักเหจุดที่ไม่ควรมองข้ามอยู่ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้มาดูกัน ดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือน ตุลาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องที่สนใจเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิต คติและก็อุทาหรณ์ต่างๆนะครับมาดูกันได้ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ หรือว่า ท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคม 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิต จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจาก เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานกันนะครับโอกาสการงานการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรมีอะไรที่ดีหรือว่ามีอะไรที่ควรระวัง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World The World คือโอกาสนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภช่วงเวลาดีๆจังหวะชีวิตที่ดีๆเริ่มที่จะ ปรากฏเข้ามาในวงจรชีวิตของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้นะครับ การงานจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆมีการโยกย้ายมีตำแหน่งมีงานสำคัญสำคัญเข้ามานั่นคือการพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับคนรู้สึกว่างานไม่ดีงานที่มีแต่อุปสรรคใน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับตุลาคมจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีโอกาสใหม่ๆชีวิตดีขึ้นมีความรุ่งเรืองสดใสชีวิตมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับและก็จะเชื่อมโยงถึงบรรยากาศทางด้านอื่นๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานนะครับเป็น8ไม้เท้าก็การงานที่ดีขึ้นนะครับขยายงานสร้างงานเพิ่มพื้นที่เพิ่มโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับและก็เชื่อมโยงถึงงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างการได้รับการดูแลการจัดสรรบริหารอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับก็จะโดดเด่นขึ้นมาคนที่รอคอยโอกาสได้คำว่าบ้านที่อยู่อาศัยก็จะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานเป็น7ดาบ7ดาบนี้เป็นอุปสรรคเป็นข้อที่ควรระวังนะครับในเส้นทางของชีวิตและการงานนะครับท่านอาจจะเจออุปสรรคที่มาพร้อมกับคนบางคนนะครับ100 คนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับอาจจะมีบางคนมาพร้อมกับปัญหาแต่ว่าปัญหานั้นคือความยุ่งยากความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการทะเลาะหรืออะไรก็ว่าไปซึ่งพี่น้องชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังด้วยนะครับการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใดๆก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังรัดกุมรอบคอบและมีเหตุผลนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาถ้วยราชาถ้วยมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินนั่นคือการที่ชาว ราศีพฤษภนะครับจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินมีโอกาสจะได้รับผลที่ดีนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรก็ตามของานขอความช่วยเหลือด้านการเงินหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องสินเชื่อด้านการขอเครดิตอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เจอปัญหาการเงินไม่ดีฝืดเคืองมีภาระหนี้สินนะครับพอช่วงตุลาคมนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับบรรยากาศของการเงินก็จะมีความเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยเงินจะสมหวังไม่ว่าจะเป็นรายรับรายได้หรือว่าการติดต่อเรื่องของการเงินก็จะมีสภาพที่คล่องนะครับคล่องขึ้นมีเงินเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น7ไม้เท้านะครับนี่เป็นเรื่องของการประมูลงานด้วยการแข่งขันกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เชื่อมโยงถึงกับการงานและการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสมหวังนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 3 คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 มี Tower อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าความรัก อาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหาแบบไม่เข้าใจซึ่งกันและกันขัดแย้งทะเลาะวิวาทหรือว่ามีเหตุอันจำเป็นที่จะต้องอยู่กันคนละที่พลัดพรากจากกันไม่อยู่ด้วยกันนะครับหันหลังให้กันอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังว่าในช่วงตุลาคมนี้นะครับประคับประคองความรักด้วยนะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่มีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังจะพูดจะเจรจาจะตกลงเรื่องอะไรก็ตามขอให้ยึดหลักของคำว่าเหตุผลและใจเย็นๆไว้ด้วยนะครับป้องกันข้อผิดพลาดในด้านที่เราไม่อยากให้เกิดซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วยนะครับ1ถ้วยคืออารมณ์จิตใจนี่มีส่วนสำคัญนะครับอารมณ์ดีจิตใจดีมองบรรยากาศของความรักก็จะสดใสสวยงามขึ้นนะครับภายในครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดก็จะมีความรู้สึกที่ดีตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์ในช่วงนี้นะครับจึงมีส่วนสำคัญไม่น้อยในการที่จะประคับประคองคำว่าความรักครอบครัวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภนะครับเส้นทางความรักมี The Sun อยู่ด้วยนะครับ The Sun คือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองการแก้ไขปัญหาการที่ท่านจะเติบโตรุ่งเรืองขึ้นสมหวังมั่นคงขึ้นนะครับเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับความรักถ้าลดคำว่าเอาแต่ใจตัวเองลงเมื่อไหร่นะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้ความรักก็จะมีความสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นดวงที่เด่นเด่นทั้งด้านงานด้วยการเงินด้วยและก็ชีวิตทั่วๆไปด้วยมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นการที่เรามีอำนาจมีชื่อเสียงเข้ามาในช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้อารมณ์ตามใจตัวเองอย่างเดียวนั้นอาจจะเป็นผลเสียทางด้านของความรักด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหาหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินไม้เท้านะครับการงานนะครับคนทำงานประจำมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่ก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่ออนาคตเพื่อความรุ่งเรืองขึ้นนะครับหรือไม่คนที่ทำงานส่วนตัวท่านก็จะได้งานใหม่ๆเข้ามามีการทำสัญญามีการเจรจาตกลงเรื่องของการงานเข้ามานะครับทำให้การงานของท่านมีโอกาสใหม่ๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น Hermit นะครับนี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจนะครับแต่โอกาสของท่านคือการพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านสร้างบุญสร้างกุศลผลอานิสงส์ความดีทั้งหลายทั้งปวงที่จะส่งมาในช่วงนี้ทำให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆผ่านพ้นอุปสรรคได้มีแสงสว่างเข้ามามีความหวังท่ามกลางความมืดมัวนะครับก็จะดีขึ้นรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับทิศทางแนวทางชีวิตดีเยี่ยมในเรื่องของการงานนะครับเป็น10ไม้เท้านั่นคือโอกาสการงานที่จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับงานประจำก็จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมรับผิดชอบงานที่สำคัญมีบทบาทมีความรู้ความสามารถอะไรท่านสามารถที่จะได้ทำในสิ่งนั้นนะครับและก็เติบโตมั่นคงขึ้นคนที่ทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับก็จะมีงานเข้ามาใหม่ๆงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมงานที่สร้างความมั่นคงให้กับท่านได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 นะครับเพื่อเพิ่มเติมในการให้คำพยากรณ์สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภนะครับเป็น2เหรียญนะครับเรื่องของการบริหารเงินนะครับท่านยังมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบแม้ว่าชีวิตดีการงานดีโอกาสการเงินดีนะครับแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆยังมีต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 เรื่องของการงานท่านมีโอกาสดีเยี่ยมในการที่จะเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานได้รับงานใหม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมามีความมั่นคงต่อไปได้นะครับมีบรรยากาศเป็นใหม่สดใสขึ้นชีวิตรุ่งเรืองขึ้นนะครับรวมทั้งงานที่ส่วนตัวก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่างานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นขึ้นมารวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆมีการที่จะดูแลรับถือว่าก็ได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จคนที่เคยมีปัญหาเรื่องของการเงินค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับประเด็นของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาถ้าใจร้อนนะครับคืออาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็มีเหตุจำเป็นที่มากไปกว่านั้นนะครับอยู่กันคนละที่พลัดพรากจากกันซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวราศีพฤษภควรระมัดระวังนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่า ด้านอื่นๆท่านดีเยี่ยมการงานโดดเด่นมั่นคงมีชื่อเสียงการเงินดีมากแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเด่นแล้วนะครับใช้แต่อารมณ์ในเรื่องของความรักก็จะเกิดปัญหาได้นะครับลดความรู้สึกเอาแต่ใจตัวเองลงไปแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีความรักก็จะสดใสสวยงามได้นะครับส่วน ทิศทางแนวทางชีวิตนะครับมีโอกาสดีในการงานมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีแสงสว่างในปลายอุโมงค์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับผลสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคนบางคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับรวมทั้งคำว่าใจร้อนก็จะส่งผลเสียด้วยนะครับมีปัญหามีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยก็ต้องระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญก้าวหน้ารุ่งเรืองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสำเร็จมั่นคงร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ